สวัสดีค่ะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะค่ะวันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ชื่อนิทานว่าฉันรักเมืองไทยนะคะอ่า คนแต่งก็คือชัยฤทธิ์นะคะ ภาพก็คือโสภาสดวงแขเป็นคนวาดรูปนะคะ เห็นไหมคะนิทานนี้เป็น นิทานที่เขาวาดเนี่ย เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ อืม ฉันรักเมืองไทย สุขใจนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี พระราชารัชกาลที่เก้านะคะ ต่อไป ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้ มีใช้นานมา เห็นไหมคะคนไทยก็มีภาษาไทยไว้ใช้นะคะ ต่อไป เด็กๆพูดตามทุกประโยคเลยนะคะ ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ เห็นไหมคะ อยู่เมืองไทยนะคะ ศาสนาหลักของเมืองไทยก็คือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ แต่ว่ายังมีศาสนาอิสลาม มีฮินดู มีคริสต์อยู่ด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะอิสลามนะ ต่อไป ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกันนะคะ คนไทยไหมคะ เวลาน้ำท่วมไฟไหม้อะไรก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เห็นไหมคะ เมืองไทยเป็นชุมชนใหญ่นะคะ มีคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ อยู่รวมกันเยอะแยะมากมายนะคะ มีกฎมีกติกานะคะ ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง เห็นไหมคะ อ่า ตามชายแดนนะคะ จะมีทหารนะคะ คอยป้องกันนะคะ ไม่ให้ คนในประเทศอื่นนะคะ ลักลอบเข้ามานะคะ บางทีมียาเสพติดบ้างนะคะ มีขน สิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ต้องมีทหารคอยคุ้มกัน คอยคุ้มป้องกันไว้ไม่ให้ เข้ามานะคะ เพราะว่ายาเสพติดมันไม่ดี ต่อประเทศใช่ไหมคะ ทำให้คนทำไมคะ เออเหมือนคนบ้านะคะ ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ ประเทศไม่เจริญนะคะ ถ้ามีประเทศไหนมีคนติดยาเยอะๆนะ อ่า ต่อไป ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทยนะคะทำมาค้าขาย ใครอยากขายอะไรก็ขายนะคะ แต่ต้องถูกกฎหมายนะคะ ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องทำให้ถูกตำรวจจับนะคะ เพราะว่าเราอยู่รวมกันเป็นชุมชนใหญ่ใช่ไหมคะ ครูบอกแล้วว่าต้องมีกติกานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำผิดกติกานะคะ กติกาในที่นี้ถ้าเป็นระดับประเทศเขาก็จะเรียกว่ากฎหมายนะคะ ถ้าใครทำผิดก็จะทำไมคะ ถูกจับนะคะ ต่อไป ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรีเห็นไหมคะ ทุกคนไม่ว่าเป็นพุทธเป็นมุสลิมนะคะ เราอยู่รวมกันได้นะคะ เพราะคนไทยมีความรักความสามัคคีต่อกันให้อิสระต่อกันนะคะ ต่อไป ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีความอ่ามีสุขควรทำ อ่าเห็นไหมคะ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็ไปทำซะเนี่ยปลูกต้นไม้เล่นนะคะ ทุกคนก็จะมีความสุข อ่ะต่อไป นี้นะคะ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญนะคะ เวลาเราจะซื้อของซื้ออะไรเราก็ make in Thailand นะคะ ซื้อรองเท้าก็ make in Thailand ซื้ออะไรที่เป็นของไทยก็ประเทศไทยก็จะเจริญนะคะ ต่อไป ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย เห็นไหม ไปเที่ยวไหน เที่ยววัด เที่ยวทะเล เที่ยวตามภาคต่างๆ ภาคอีสาน อันนี้แห่เทียนพรรษา อันนี้อะไรเนี่ย ไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปเที่ยว อ่าไม่ต้องไปต่างประเทศ ยิ่งโควิดแบบนี้นะคะ ต้องเที่ยวเมืองไทยเท่านั้นนะคะ เอาไป ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา อืม อยู่เมืองไทยก็ต้องรักเมืองไทยนะคะ ถ้าไม่รักเมืองไทยก็ ไปอยู่ต่างประเทศ <laughs> อยู่ได้ไหม ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคนไทยต้องรับประทานข้าว เด็กๆไปเมืองนอกเขากิน ขนมปังกันทุกวันทุกวันเราไม่ไหว เราเป็นคนไทยเรากินข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่เมืองไทยดีที่สุดอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไม่ไปไหนเราจะอยู่ที่เมืองไทย ฉันรักเมืองไทยนะคะ ศาสนาของใครก็ไปนับถือศาสนานั้นเราอิสลามเราก็มีสิทธิ์ที่จะนับถือศาสนาของเรานะคะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศเมืองพุทธนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นศาสนาอื่นก็สามารถนับถือศาสนาของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในเมืองไทยเรามีอิสระในการที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องอยู่ในกฎในกติกานะคะ ถ้าทำผิดกฎทำผิดกติกาก็จะทำไมคะ โดนจับนะคะ เช่นไปลักขโมยของคนอื่นเขาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ไปหยิบจับของคนอื่น หรือว่าขายของผิดกฎหมายอะไรเงี้ยก็ต้องถูกจับนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บ๊ายบาย